ค่ะวันนี้เรามาทำกับข้าวให้น้องกันนะคะ อันนี้ก็คือไข่คนก่อนอันดับแรกนะคะ ไข่คนตีไข่คนก่อน จากนั้นก็มาเตรียมอันนี้ค่ะเนี่ยมาดูนะคะอืม อันนี้จะเป็นไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาช่อนสองตัวนะคะ ให้น้อง อันนี้อบมาแล้วนะ ก็จะแกะเฉพาะเนื้อค่ะ ให้น้องกินเนาะ อ่า เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก้างนะก้างจะติดคอน้องทิ้งเลยหัวนี่ ทิ้งไปเลยนะคะ อันนี้เป็นปลาปลาช่อน ปลาช่อนนะคะ แล้วก็เอาแต่เนื้อมันให้น้อง เนี่ยทิ้งละ เนื้อที่ได้จะเอาลงไปคนใส่กันกับไข่เลยนะคะ เนี่ย บี้ลงไปเลยค่ะ เนี่ย บี้ให้น้องเลย เนื้อมัน นะ คนผักใส่กันเลยนะคะ คนใส่ไข่คนเลย แล้วก็มีเนื้อไก่ด้วย เนี่ยให้น้องได้กินทุกอย่างเลยเนี่ย นะคะ เนี่ย ใส่แครอทเข้าไป คนเข้ากันเลยนะคะเนี่ย มีเวลาก็จะทำให้น้องนะคะเนาะ เนี่ย ไปเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะเนี่ยกระหล่ำลงไปเลยค่ะนะ กระหล่ำปลี ไข่ไปสามฟองแล้วค่ะเนี่ย เอาออกทิ้งอันนี้ไม่เอานะคะกลาง ฉีกเนื้อไก่ฉีกเนื้อปลาแล้วก็ไข่นะคะผักนะคะ คนรวมเข้ากัน ให้นิ่มนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะของน้อง ให้มันนิ่มมันสุกแล้วค่อยใส่ข้าวนะคะ ทำไมถึงเอาข้าวลงมาคลุกเลยเพราะว่าให้มันเข้ากันค่ะน้องก็จะได้ไม่เลือกกินเนาะ จะได้ทั่วถึงด้วยนะคะ ให้ผักมันสุกก่อนค่ะ อ้าวเสร็จแล้วค่ะก็ตักราดเลยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วตักราดข้าวเลย อืมอร่อยค่ะคนเลยค่ะอืม เรียบร้อยหอมไหมลูก หอมไหม อืม เยอะไปไหมลูก
เอาอีกนิดนึง
หืม
อีกนิดนึง
โอ้เยอะแยะเลยอ่า อ่า อันนี้ด้วย หลังจากนั้นก็ อ่า โอ้น้องจะกินหมดเหรอแม่ทำไมทำเยอะจังคะ
ไม่เป็นไรปล่อยไว้เดี๋ยวกลางคืนก็กิน
หมดนะคะ เอฟ ซี ขานี่ถ้าสมมุติว่าวางไว้นี่ทั้งคืนนี่กินไปเรื่อยๆนะ ตอนเช้ามาไม่มีอะไรเลยแต่ว่าบางท่านก็บอกว่าทำไมให้น้องกินดึกนะคะวันนี้มาจากโรงพยาบาลเนาะ ก็เลยได้มาทำช่วงที่ค่ำหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกน้องเขาก็กินอาหารเม็ดมาเรื่อยๆนะคะเนาะ ทั้งกลางวันนะคะ พอมีเวลาก็จะได้เปลี่ยนอาหารที่ทำด้วยอาหารทำมือด้วยนะคะมีผักให้น้องกินเยอะๆอย่างนี้น้องก็จะ อ่าอิ่มนะคะเนาะได้วิตามิน <laughs> อ่าเรียบร้อยค่ะไป เราไปดูกันนะคะ ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไปรอแม่ไปรอแม่นู่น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 ไปไปไปนั่งลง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 ไหนไหนไหนมานี่ครับมามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมาใครจะนั่งก่อนเร็วให้กินก่อน ให้นั่งก่อนกินก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนไม่มีใครนั่งเลยเหรอครับโอ้ยลูกแม่เก่งจังเลยลูกอ่ะ
ลายก็นั่งแล้ว
ลายก็ลงแล้วโอ้ยลูกแม่น่ารักที่สุดเลยลูกอ่ะกินลูกกิน อ่า
เนี่ย
เลย อ่ะมาลูกไปแล้วแม่ให้กิน อ่ะ มาลูกมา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 อย่างนี้นะมา อ่ะกินกินกินลูกกิน กินนะลูกนะ อร่อยเลยลูกแม่กินกินกินเร็วกินเยอะๆนะคะ อืม อืม ร้อนเหรอไม่ร้อนนะเนาะอุ่นๆนะคะอุ่นๆทำใหม่ๆ อืม เอ๊ะน่ารักจังเลยวันนี้ไม่ได้ใส่ปลอกคอให้นะคะเพราะว่าให้น้องสบายสบายนอนกลางคืนนะเจ้าลายถอดให้น้องไหม อย่าลืมอ่ะ
ข้างในมันหลวมอยู่
หลวมไหม
หลวม
เออแม่หลวมอ่ะกินกินกินแม่ไม่กลัวลูกอ่ะกินกินกิน อืม อืมแล้วนะคะ ก็ต้อง <laughs> ขอบอกเอ่อเรียน เอฟ ซี ว่านะคะเนาะ บอกกล่าวกันว่าเนาะช่วงนี้ก็คลิปก็อาจจะปล่อยช้าหน่อยนะคะน้อยหน่อยเนาะ เพราะว่าอ่า มันมันอะไรล่ะคะ มีความจำเป็นบ้างเนาะไปมาบ่อยๆนะคะ อ่าน้องเขาก็รวบรวมไว้พี่น็อตเนาะ ที่จะอยู่บ้างแม่ก็ไปบ้างมาบ้างนะคะก็เลยได้ปล่อยคลิปน้อยไปหน่อยนะคะต้องขออภัยนะคะ แต่ยังไงน้องๆก็ยังอ่าอยู่เหมือนเดิมนะคะยังดูแลอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ อ่าไปไหนมาไหนนะคะพี่น็อตนะพี่ฟิล์มแม่ก็หมุนกันไปนะคะ เนาะ หมุนกันไปหมุนกันมาดูน้องนะคะเปลี่ยนกันไปเนาะแต่ช่วงนี้ก็จะ ลุงก็จะกลับนะคะ ก็เตรียมตัวไปเข้า สู่ธรรมะนะคะเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับลุงจิมมี่นะคะเนาะจะได้ไป บำเพ็ญ ทางธรรมะนะคะไปปฏิบัติตัว เข้าสู่ธรรมะนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนาะน้องๆก็จะอยู่กับแม่ครูอย่างนี้แล้วก็บอกแล้วบอกน้องๆแล้วนะคะ ก็ขอให้ได้บุญกุศลด้วยกันนะคะ เนาะลูกเนาะจะได้ อ่า เป็นอะไรคะจะได้ไป มีแต่สิ่งดีๆจะได้รับมีแต่สิ่งดีๆนะคะมาสู่น้องด้วยนะอืมเนาะ อันนี้เราทำไปก็ไม่รู้แหละว่าน้องจะได้รับน้องจะเข้าใจไหมแต่เราก็พูดไปนะคะให้เขาได้ยินเราสอนเขาเรายังสอนได้นะสอนให้นั่งก็นั่งสอนให้กราบก็ยังกราบเลยนะคะเขาเข้าใจเนาะ อ่านะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง Nikki Story และให้กำลังใจตลอดมานะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ